สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ชาวพรบออนไลน์ by เบียร์นะครับผมเบียร์ซ่านะครับ วันนี้ก็จะมารู้ขั้นตอนในการสมัครสมาชิกในธุรกิจง่ายๆทำง่ายๆสไตล์เบียร์ซ่านะครับผมการสมัครสมาชิกยิ่งง่ายนะครับผมพี่น้องท่านนะครับผมหากคนที่เข้าจะเข้าร่วมธุรกิจในธุรกิจพรบหรือประกันรถยนต์นะครับที่เขาเรียกว่าก้าวหน้ามั่นคงแน่นอนครับเพราะว่าพรบประกันรถยนต์รถทุกคันต้องซื้ออยู่แล้วนะครับพี่น้องการสมัครสมาชิกง่ายๆครับขั้นตอนดังนี้เลยนะครับผมหนึ่งนะครับอันนี้คือใบสมัครนะครับใบสมัครสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับผมฮะใบสมัครสมาชิกนะครับจะมีข้างบนนะครับช่องแรกตัวนี้นะครับพี่น้องกรอกรายละเอียดของเอ่อ ผู้มุ่งหวังนะครับหรือว่าคนที่สมัครสมาชิกนะครับชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็วันเดือนเกิดปีเกิดนะครับแล้วก็เลขบัตรประชาชนนะครับ ช่องแรกนะครับอันที่สองนะครับก็ที่อยู่นะครับที่อยู่เบอร์โทรอีเมลนะครับตัวนี้นะครับผมที่อยู่เบอร์โทรอีเมลแล้วก็อ่าช่องที่สามนะครับช่องที่สามก็ เป็น อาชีพนะครับอาชีพการทำงานนะครับอาชีพการทำงานที่สำคัญช่องนี้นะครับช่องนี้นะครับผมตรงกลางนะครับตรงกลางตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็คือเราเป็นคนแนะนำใช่ป่ะครับนี่แหละครับเราเขียนชื่อเราแล้วก็รหัสเราลงไปได้เลยนะครับคนแนะนำนะครับแล้วก็ถัดมาก็เป็นคนรับผลประโยชน์นะครับเพราะว่าสมัครเรียบร้อยก็จะมีสองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบเนี่ยก็จะมีทุนอุบัติเหตุให้ด้วยครับ หนึ่งแสน บาทนะครับผมฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาเซ็นข้างล่างนะครับเซ็นข้างล่างอ่าของคนที่จะสมัครนะครับผมตรงนี้ด้วยนะครับวันที่อะไรเรียบร้อยแค่นี้เองครับง่ายๆครับง่ายๆทำง่ายๆสบายเบียร์แอกซ่านะครับการสมัครสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ไม่ใช่เรื่องยากนะครับผมขั้นตอนดังนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือในการสมัครศรีกรุงโบรกเกอร์ วันนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมเบียร์แอกซ่านะครับสวัสดีครับผม